ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาลงหมายนี้นะฮะก็ขับรถตระเวนมาเรื่อยๆวันนี้ร้อนมากครับทีแรกฝนมันตกนะเมื่อเช้าฝนตกหนักเลยนึกว่าจะ ไม่ได้ตกปลาซะแล้วขับรถมาฝนมันหยุดแล้วก็แดดเริ่มมาครับแดดเปรี้ยง ก็เลยมีโอกาสนะฮะเอาเบ็ดมาวันนี้เอาเบ็ดมา6คันนะครับ วันนี้เป็นหมายคลองน่าจะเป็นคลองจระเข้นะครับแต่ไม่แน่ใจเนาะ มันเป็นหลังบ้านเอื้อนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ขับรถไป คลองจระเข้เขาหมายเสาไฟล้มแต่ว่ารู้สึกว่า จะไม่มีที่ลงนะครับ ผักตบชวาขึ้นเต็มเลยนะฮะ ผักตบชวาหนามากก็เลย ขับรถเลยมาเรื่อยๆก็มาเจอหมายนี้เห็นว่าสวยดี เป็นครั้งแรกที่ลงนะครับเดี๋ยวจะลองลงเบ็ดดูแล้วก็วันนี้ใช้เหยื่อเก่านะครับเป็นเหยื่อชิปมะขวิดนะครับ แล้วก็ มีหัวตาลมีกล้วยนิดหน่อยเป็นผลไม้รวมนิดหน่อยนะครับไม่เยอะ แล้วก็วันนี้บรรยากาศหมายครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศหมายนะครับ สวยนะครับถือว่าสวย ตรงที่ผมอยู่ก็จะเป็นต้นกระถินนะครับ ต้นกระถินใหญ่มากแต่ว่า ยังไม่ล่มนะครับแดดก็ยังเปรี้ยงอยู่ ตอนนี้แดดผมจะทนนั่งร้อนไปอีกสักหน่อยนึงให้แดดหยุดก่อนก็ปลาก็มีขึ้นเล่นน้ำเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะฮะก็น้ำสะอาดครับน้ำสวย บรรยากาศดีครับผมฝั่งตรงข้ามจะเป็นกอไผ่2ต้นนะครับ บรรยากาศดีด้วยนะวันนี้หมายนี้จะมีแต้มหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับผมนะ ไปครับ
แบบในมือถืออยู่มั่นคง นั่งริมทางน้ำพลิ้วไปกับลม แสงอาทิตย์ลับเลือนบนฟ้า เอาที่ใจรักฉันสุขสม ปลาตัวน้อยโผล่มาทักทาย เสียบทอน้ำเสียงใสสะดุดใจ นั่งรออยู่ก็ได้เพื่อนใหม่ บทเพลงชีวิตไม่เคยเหงา
ลงเบ็ดเสร็จ9 โมงพอดีนะครับ ลงเบ็ดเสร็จ9 โมงพอดีแล้วก็ โอ้โหตียากครับ <laughs> เนื่องจากพลาดเอาเบ็ด10 ฟุตมาไอตีวันหมายแบบ ต้องตีใกล้ดันเอาเบ็ดยาว หมาย ต้องตีไกลดันเอาเบ็ดสั้นเอ๊ะเป็นอะไรเนี่ย ก็ ตี ข้ามไปฝั่งโน้นนะครับวันนี้ใช้ตะกร้อ2 เซนแล้วก็ เบ็ดชินุ 0.5 นะครับเบอร์เล็ก เบอร์จิ๋วเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปลุ้นกันครับ ก็ลงเบ็ดได้1 นาทีเริ่มมีอาการแล้วครับ2 คันแรกนะครับฝั่งนี้นะฮะ วันนี้อาจจะเข้าช้านิดนึงเพราะว่าผมซ่อนเม็ดโฟมนะครับ <laughs> กลัวปลาเล็กจะกวน ก็เลย อัดเม็ดโฟมเข้าไป เดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีนางฟ้าเข้ามาเยี่ยมเยือนหรือเปล่านะเมื่อกี้มีดึง มีกำลังเล่นสายนะครับคันที่1กับคันที่2หลุดยังอยู่นะครับผู้ชมเมื่อกี้ไม่ดึงต่อน่าจะตัวใหญ่นะครับ อยู่จริงด้วย หลุดแล้วมั้ยหลุดแล้วครับ ก็ยังอยู่ครับยังอยู่ แต่น่าจะไปเกี่ยวเบ็ดอันอื่นมา ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ ปลานิลครับไซส์ก็โอเคอยู่นะฮะ มาเลยครับแต้มแรก ไซส์ใช้ได้ครับ4 นิ้วครับโอเคครับ มาแล้วครับหลังจากเงียบไปนาน อยู่นะครับ ปลาอะไรเนาะ น่าจะเป็นปลานิลครับ <laughs> สะเทินน้ำมาเลย โอ้โหเสียวครับมาพร้อมกับผักตบชวาเลยทีเดียว เฮ้ยเสียวผักตบชวา จะไปกับน้ำไหมเนี่ย โอ้ย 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 อะไรนี้ กอใหญ่เลยครับ ปลานิลมาอีกแล้วครับแต้มที่2ไซส์เท่าเดิมเลยครับ อย่าบอกว่าช็อกเกอร์อีกนะ อู้ใหญ่อยู่ครับ อู้ใหญ่ครับปลาอะไรวะ อุ้ยทวนน้ำมาเลยปลานิล โอ้ไซส์สวยครับไซส์สวย โอ้ แต่ขอสอง เขี่ยสองอันเลยครับสวยสวยไซส์นี้สวยครับโอ้โห มาแล้วโอ้ยชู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  ชูชูชูหลุดพอดี มาแล้วครับผู้ชม ขออย่าให้เป็น <laughs> ขออย่าให้เป็น อยู่ครับ ขออย่าให้เป็นปลาช็อกเกอร์ หลุดไหม อุ้ยเบาเลยครับผู้ชมอยู่ น่าจะไม่ใช่ช็อกเกอร์ครับ แต่ไซส์ไม่ใหญ่มาก โอ้ยตะเพียนครับไอเรานึกว่าปลานิล โธ่ อันนี้หวังปลานิลมากครับ <laughs> ได้สวยอยู่ครับผม โอ้โหกว่าจะมาแต่ละตัว ตะเพียนแน่ มาแล้วมาแล้วโอ้ตะเพียนใหญ่อยู่ครับ โอ้ย ทอดใจ ฝ่ามือครับได้เวลาปลาเริ่มมากินแล้วครับ ฝ่ามือครับผมโอ้โหไซส์สวย เห็นไหมครับผู้ชม ฝ่ามือเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กว่าจะดึงปลาได้นะฮะ อุ้ย จะบอกว่าช็อกเกอร์นะ อะไรปะ โอ้โห ปลานิลใหญ่ครับปลานิลใหญ่โอ้โห มาแล้วมาแล้วโอ้โห สวยครับสวย อยู่ริมฝั่งนี่เอง โอ้ยโอ้ยล้ม โอ้ย เฮ้ย นี่ มาแล้วครับ โอ้ <laughs> ดึงสะเบ็ดวิ่งเลยโอเคครับ สวัสดีครับ <laughs> มันดึงแปลกๆ อู้ยเข้าป่า ไม่น่าจะใช่ช็อกเกอร์แล้ว ตะเพียน มาแล้วมาแล้ว โอ้ยี่สกครับยี่สก ยี่สกครับยี่สกมาแล้ว
เอาเบ็ดมานี่ ไปเล่นทำไม
พอตีริมฝั่งอ่ะถึงจะเข้า <laughs> หยิบยากเลย พอตีริมฝั่งเพิ่งจะมียี่สกโอ้ตายแล้ว
ทางคือการสร้างอนาคตใหม่ ทุกที่ที่ไปคือจุดหมายไม่ไกลจาก
ดูครับ ตะเพียนอีกแล้วมั้งปลานิลครับ มาแววมาแวว วันนี้ยอมรับว่า ได้บรรยากาศหมายดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น location หรือว่าจะเป็น สถานที่นั่งโอ้โหบรรยากาศดูสิครับผู้ชม สุดจริงๆ ก็ ข้างบนก็มีร่มให้อยู่นะฮะข้างล่างก็สะอาด จอดรถก็เดินนิดเดียวครับ เดิน4-5 ก้าวก็มาถึงที่หมายแล้ว บรรยากาศสามารถตีได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะฮะตรงกลางก็ตีได้อีกนะฮะ แล้วก็ถัดกันไปก็จะมี น้าท่านหนึ่งลงไปอยู่ตรงเลยกันไปนิดนึงนะครับ ล็อกต่อไป แล้วก็ตรงนี้จะร่มทั้งวันเลยครับ ถือว่าโอเคนะฮะ บรรยากาศดีนั่งชิวๆเลย สำหรับนาๆท่านใดที่ อยากจะตามมานะครับหมายนี้ก็ เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ แปะพิกัดไว้ใต้ลิงก์นะครับใต้ วิดีโอนะครับผมในคอมเมนต์นะครับ บางทีถ้าลืมบ้างก็ขอได้นะครับผมหมายไหนอยากทราบว่าตรงไหนเป็นหมายอะไร ขอได้นะฮะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาปักไว้ให้บางทีลืมครับผม เพราะหลังๆนี้ลงจากโทรศัพท์ซะส่วนใหญ่แล้วก็มันลืม มันไม่ได้ลงในคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นพวกงาน MV ไปครับ งานถ่าย ง่ายๆสบายๆอย่างนี้ก็จะใช้ถ่ายแบบ โทรศัพท์บ้าง GoPro บ้างนะครับ ปลานิลเข้าตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ กินเงียบมากครับนะ โอ้กินแบบไม่ดึงเบ็ดเลย เขาปล่อยให้เบ็ดแบบอยู่นิ่งๆเลยนะฮะ ไซส์ก็โอเคนะครับ ตะเพียน ไซส์สวยอยู่ครับ แก้วแก้ว อยู่ครับ สวยงามไหม ตะเพียนเนี่ยเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ ตะเพียนใหญ่ครับสวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่ ไม่หลุดครับ ไซส์สวยครับ ไม่กล้ายกนะเดี๋ยวหลุด นั่นหลุดพอดีเลย กะแล้วไง <laughs> ไซส์ใหญ่ครับ ถ้าเมื่อกี้เสียงยกก็คือหลุดเลยนะฮะ โอ้โห ดูไซส์ ฝ่ามือนะฮะ สำหรับวันนี้ก็เวลาหมดเวลาซะแล้วนะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็หมายที่ได้ก็โอเคครับ พอตก วันนี้ใช้เวลาไปทั้งหมด4ชั่วโมงเหนื่อยเอาการเลย <laughs> ทีแรกจะกลับแล้วแต่ว่า ปลามันมากินก็เลยนั่งอยู่ต่ออีกสักหน่อยหนึ่งให้เหยื่อหมดพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูไปส่งงานกันครับผม วันนี้ได้ <coughs> นางฟ้ามา หลายแต้มอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะเพียนเป็น ยี่สกนะครับ แล้วก็ ปลานิล ถือว่าโอเคครับ วันนี้ไม่แห้วนะครับ รอดแห้วนะฮะดู ไซส์ก็10กว่าหางครับ ถือว่าโอเคครับ ได้ยี่สกไซส์สวยๆมา1แต้ม แล้วก็ตะเพียนไซส์พอๆกับปลานิลเลยครับ ก็ฝากติดตาม EP หน้าด้วยนะครับ ว่าผมจะไป ลงหมายไหนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ขอทุกท่านมีความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ